สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาต่อใช้งาน มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลอง ไปเดินตลาดนัดมานะครับ ตลาดของเก่า เดี๋ยวเราจะเอาคีบ กับแบตรถยนต์นะครับ พอดีว่าซื้อมายังไม่ลองนะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดู ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ลองครับผม ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นจะเอาเทป มาพันตรงนี้ให้ดูนะครับ จะได้เห็น นี่เลย ตัวนี้ไปทำปั๊มน้ำได้นะครับ เอาไปทำพัดลมได้ เป็นมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ หรือว่ามอเตอร์ universal นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูใหม่ หมุนนะครับ แต่พอดีว่าแบตเตอรี่มันอ่อน มันก็เลยหมุนช้านะครับ จะให้ดีนะครับ ใช้แผง 36 โวลต์ถึง 40 โวลต์ครับกำลังดีนะครับทำปั๊มน้ำทำพัดลมนะครับ ถ้าใส่ 12 โวลต์นะครับ มันก็จะ รอบมันจะต่ำไปนะครับ พัดลมก็จะไม่ค่อยเย็นนะครับ ใช้งานได้นะครับผม ไม่ได้ทำขายนะครับ เอามาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับผม การต่อใช้งานนะครับไอตัวมอเตอร์ตัวกลมๆแบบนี้นะครับ เราจะให้ดูสายมันก่อนนะครับ จะให้ดูสายไฟก่อน ถ่ายทำคนเดียวลำบากนะ เดี๋ยวจะตะแคงข้างขึ้นให้ดูนะครับ <coughs> นี่ครับผม สายไฟนะครับ จะให้ดูว่ามันเป็นยังไง สายไฟนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองมันจะมาจาก ตัววัดรอบมอเตอร์นะครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ สีเหลืองสองเส้นนี้นะครับ มันอยู่ตรงตูดมอเตอร์นี่นะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับเนี่ย5 เส้นนะครับผม จะมีสีดำนะครับ สีดำ สีเขียว สีน้ำเงิน สีขาว สีน้ำตาลนี่นะครับ เราจะต่อไฟเข้านะครับไฟเข้า ต่อสีดำเส้นหนึ่งข้างล่างนะครับ ส่วนเส้นสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับสีเขียวกับสีน้ำตาลนะครับ เราจะเอามา ต่อเข้าหากันแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นสีน้ำเงิน ต่อจากตรงนี้ มาเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือ เราต่อจ้ำเข้าหากัน เส้นไฟเข้านะครับไฟเข้าก็ เส้นที่หนึ่งสีดำนะครับ กับเส้นสีขาว เส้นสีขาวตรงนี้นะครับสีดำ กับสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูอีกสักนิดนึงนะครับ จะลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบต12 โวลต์นะครับแบตรถยนต์นะครับ รอบถือว่าแรงใช้ได้นะครับแต่ว่า แบตเตอรี่มันอ่อนนะครับแล้วก็เป็นแบต12 โวลต์ด้วย ถ้าจะให้ดีก็36 โวลต์ถึง40 โวลต์นะครับกำลังดี ทำพัดลมครับ พัดลมทำปั๊มชักได้นะครับ ตัวนี้สบายสบายเลย ถ้าไปทำปั๊มน้ำนะครับใส่ปั๊มชัก แผง300 วัตต์สักแผงหนึ่ง ครับผม แผงมือสองก็ได้นะครับ ทำปั๊มชัก ทำพัดลมนะครับพัดลม ระบายความร้อนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับรอบความเร็วอยู่ที่นะครับ 480 นะครับผม 480 รอบถึง 16,000 รอบนะครับ ไฟที่ใช้นะครับ 220 ถึง 240 โวลต์ AC แต่ว่าเรามาใช้กับไฟ DC กระแสตรงได้นะครับ ต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ไฟขาเข้านะครับ บวกลบไม่เป็นไรสลับสายได้นะครับตัวนี้ บวกก็ได้ลบก็ได้สลับกันได้นะครับตัวนี้ ไฟขาเข้านะครับ ถ้าไปทำพัดลมนะครับ 36 โวลต์ถึง 40 โวลต์กำลังดีนะครับ ปั๊มน้ำก็ได้นะครับ แผง 300 วัตต์ 1 แผงครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มือสองก็ได้ครับ มือสองก็หมุนดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ